คลิปนี้นะครับห้ามพลาดเลยใครที่กำลังตามหาแจ๊สมือ 2 ไว้ใช้งานนะครับบอกเลยว่ามีรถไมล์น้อยนะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 6,600 บาทเท่านั้น สวยน่าใช้ทุกคันนะครับแต่ละคันเป็นรถมือเดียวหมดเลยนะรถปี 18 19 ราคาไม่ถึง 400,000 เราก็มีนะดูในคลิปนี้ได้เลยทุกคันจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ 2.49% ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ยังได้นะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมด ทั้ง 3 คันนี้จะเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ต รถผ่อนถูกครับวันนี้อยู่กับ Honda Jazz ล้วนๆเลยนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อก Jazz ที่มีอยู่นะตอนนี้นะจะเป็น Jazz GK ทั้ง 3 คันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว S นะครับตัวรุ่น V นะครับตอนนี้เหลืออยู่ 3 คันนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยทั้ง 3 คันและน่าใช้มากเพราะว่าราคาเราปรับลดลงมาแล้วนะคลิปนี้รถแต่ละคันมีการปรับลดราคาลงมาและเพิ่มตัวเรทดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยเนี่ยเราปรับลดลงมาอีกนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับติดตามรายละเอียดเต็มๆทั้ง 3 คันนี้ได้เลยในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยโอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่คันสีดำนี้ก่อนทะเบียน 8167 รถยังว่างยังไม่ติดจองนะครับสำหรับตัวรุ่น 1.5S ตัวเริ่มต้นราคาตอนนี้ไม่ถึง 400,000 แล้วและที่สำคัญนะครับคันนี้ได้รถปี 2019 ด้วยเลขไมล์ 80,000 โล คันนี้ไมล์ 80,000 โลนะครับสีดำคันนี้เลยนะครับคือเป็นรถ standard นะ standard คืออะไรคือรถที่ไม่มีการปรับแต่งปรับจูนอะไรมารถเดิมๆนะครับไมล์ 80,000 โลคันนี้เปิดราคา 389,000 บาทนะครับราคาออกห้างป้ายแดงนะครับมีแต่ 500,000 นะครับและราคาตอนแรกเข้าคันนี้มี 400,000 กว่านะครับ 410,000 โดยประมาณนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 389,000 ให้ดูเลขไมล์เลยนะครับ
ดีกว่า
เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 80,000 โล
อาหารแนวปลา
นะครับเลขไมล์ 80,000 โลนี่ไมล์ 80,000 ดูสภาพพวงมาลัยยังสมบูรณ์อยู่มากเพราะรถใช้น้อยรถปี 19อยู่รถ 5 ปีนะครับเครื่องเล่นวิทยุพร้อมนะครับแอร์เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็รายละเอียดภายในอย่างตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้า สภาพสวยมากครับดูนะครับเป็นลายเรียบๆกับตัวลาย texture มีผิวสัมผัสนะรถสวยมากคันนี้ปี 19 ไมล์ 80,000 โล นะครับ รถปี 19 ไมล์ 80,000 โลครับคันนี้หารเฉลี่ยออกมาตกปีแล้วไม่ถึง 20,000 โลนะครับอายุรถ 5 ปีนะ นี่ประมาณ 15,000 16,000 อยู่ประมาณนี้สภาพสวยตามนี้เลยสำหรับคันแรกนี้นะครับอเนกประสงค์นะ Honda Jazz นะครับเบาะเนี่ยสามารถที่จะยกปรับได้แบบนี้เห็นไหม ยกปรับได้ เพิ่มพื้นที่การเก็บของบรรทุกของได้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ คันนี้เบาะจะพับได้แบบ 60-40 นะเบาะพับได้แบบ 60-40 แล้วก็ มีประแจแม่แรงมาให้นะครับสเปคของเขาอาจจะมีประแจแม่แรงมาให้ มียางอะไหล่มาให้ด้วย นะครับมีประแจแม่แรงมียางอะไหล่มาให้นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างไม่พูดถึงไม่ได้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาโครงสร้างเดิมนะครับนอกจากรถโครงสร้างเดิมแล้วนะครับยังเป็นรถมือเดียว รถมือเดียวไม่แท้นะครับแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% คันนี้นะถ้าเราจัดฟรีดาวน์นะครับ ถ้าเราจัดฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ 7,000 โดยประมาณนะครับอยู่ประมาณ 7,000 นะ389คันนี้อยู่ประมาณอาจจะประมาณสัก 6,000 ปลายๆ 7,000 อยู่ประมาณนี้นะครับขอรายได้นะ 15,000 บาทคือออกรถได้เลยนะครับใครที่รู้ตัวนะว่ามีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะและกำลังมองหารถนะ Honda Jazz สามารถออกได้เลย นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยคันนี้ 389,000 บาทเลขไมล์ 80,000 โลนะสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับคันแรกนี้นะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะทีนี้มาดูตัวรุ่น V ตรงนี้มีอยู่2คัน2สีนะครับสีเทาดำกับคันสีดำเดี๋ยวให้ดูสภาพคันทะเบียน 1595 คันนี้ก่อนคันนี้รถก็ยังว่างอยู่ นะคันนี้รถยังว่างอยู่นะครับตัวรุ่นนี้อันนี้ผมมาอัปเดตนะมาอัปเดตจะเน้นรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ปี 18 399 1.5V ราคาต่างกันอยู่ 10,000 นะแต่ได้ตัวรุ่น V รุ่น V ปี 18 สีเทาดำนะครับตัวรุ่นนี้มีออปชันที่เพิ่มเติมมาคือด้านหน้ามีไฟ LED ตัว S จะไม่มีนะเห็นไหม S ไม่มีตัว V มีนะครับแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้จะได้ล้อแม็ก ขอบ 15 ส่วนตัวรุ่น S นะครับจะเป็นล้อกระทะตัวฝาครอบแบบนี้ นะโอเคนะมี 2 จุดที่แตกต่างที่ยังเห็นได้ชัดแล้วนะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะตัว V ได้ Smart Keyless ส่วนตัว S นะครับเป็นกุญแจรีโมทไขธรรมดาเลยตัวระบบ Keyless ยังไม่มี แต่ภายในนะครับตกแต่งเหมือนกันครับ ตกแต่งเหมือนกันโทนเดียวกันนะครับพวงมาลัย multifunction ที่เพิ่มเติมเข้ามาและตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าลายเดียวกันเลย นะ เบาะผ้า นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะคันนี้ปี 18 แต่เป็นตัว V นะครับเป็นตัว V นะครับ เพดานสะอาดสะอ้านครับไม่มีริ้วรอยภายในสวยพร้อมใช้นะใครหารถ อเนกประสงค์คันเล็กๆนะเครื่องยนต์ 1,500 Honda Jazz ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับและคันนี้ก็หน้าเดิมท้ายเดิมด้วยนะไฟท้ายไฟเบรก LED มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยตัว S เมื่อกี้ไม่มีนะครับไม่มีเซ็นเซอร์คันนี้ให้เซ็นเซอร์มา ให้เซ็นเซอร์ท้ายมา ดูสภาพ สวยเดิมทุกจุดครับมีถาดท้ายมาให้ด้วย โครงสร้างตัวรถเดิมเหมือนกันครับโครงสร้างตัวรถนี้เดิมเลย โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ คันนี้นะครับสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคันนี้ราคา399ก็จะผ่อนอยู่ประมาณช่วง rate 7,000 เหมือนกันเลยครับ rate ค่างวดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเลือกเลยว่าจะเอาตัว S หรือตัว V น่าใช้ทั้งคู่นะครับออปชั่นแตกต่างแน่นอนนะครับกับงบประมาณที่เพิ่มอีก 10,000นะครับได้ทั้งล้อแม็กได้ทั้งไฟตัดหมอกนะครับได้ทั้งพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับถือว่าคุ้มนะครับนี่ดูเลยสภาพ คันนี้เลขไมล์เดี๋ยวผมขออนุญาต คันนี้ได้กุญแจแบบ smart keyless นะกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะคันนี้ ได้ Push Start Engine มาด้วย คันนี้ตัว V ได้ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000นะครับปี 18 19 20 21 22 23 24 25รถประมาณ 7 ปี ก็ยังไม่ถึง 20,000 โลต่อปีนะประมาณหมื่นกว่าๆ ต่อปีนะครับสำหรับ การใช้ตัว mileage นะครับ ไมล์120,000รถ 7 ปีถือว่ายังไม่เยอะพอหารเฉลี่ยออกมาและได้รถที่เป็นสภาพแบบนี้นะรถสภาพสวยมาก อันนี้เราปรับสภาพแล้ว นะครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยจัดฟรีดาวน์ได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% ครับคันนี้เลขไมล์120,000ราคา399นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ประมาณ 6,000 ปลายๆ 7,000 นะครับรายได้ 15,000 ก็ออกได้เหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับออกรถวันนี้ฟรีพรบ ภาษีเติมน้ำมันให้นะครับเรามีประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะดูคลิปนี้จบแล้วติดต่อผมเข้ามาอย่าช้านะทั้ง3คันยังว่างและเป็นรถที่น่าใช้นะครับใครที่ชอบรถสไตล์แฮชแบ็กแบบ5ประตูนะ Honda Jazz ตัวรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าขับขี่เดิมก็ได้ขับเอาไปแต่งเอาไปดันต่อไปจัดทรงก็ดูหล่อดูเท่นะบอกเลยว่าแจ๊สนี่วัยรุ่นกำลังชอบนะขอแค่เพียงมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อเข้ามาเลยผมอยู่เสรีไทยมินบุรีนี่เองนะครับใครอยู่ละแวกโซนนี้เข้ามาเยี่ยมได้มาหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างโทรหาผมหรือจะ add ไลน์ก็ได้ นะครับทุกอาชีพออกได้หมดย้ำกันแบบนี้เลยดีกว่านะมาดูคันนี้อีกหนึ่งคันสีดำคันนี้เป็นสีดำทะเบียน 5735 คันนี้เป็นรถปี 2019 ครับ19 ตัวรุ่น V นะเลขไมล์100,000เหมือนกัน ราคาคันนี้410,000เพราะว่าปี 19 ออปชั่นได้มาเหมือนกันครับต่างกันที่โทนสี นะครับต่างกันที่โทนสีคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณสัก 7,100 โดยประมาณ นะ กุญแจ smart keyless เหมือนกันครับและคันนี้นะที่แตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาคือได้เป็นเบาะหนังเมื่อกี้ตัว V สเปคเดิมเบาะผ้าอันนี้เจ้าของเดิมไปใส่เบาะหนังมาอันนี้คุ้มเลย นะข้อดีของเบาะหนังคันนี้คือไม่ สกปรกง่ายดูแลรักษาง่ายเวลาเลอะนะครับ นี่เลย ดูสภาพ นะครับดูสภาพเลย น่าใช้นะครับน่าใช้นะ 410,000 ครับปี 19 คันนี้นะคันนี้ รถยังว่างเหมือนกันนะครับ ได้เบาะหนังมาด้วยนี่ตามนี้เลยสภาพตัวรถหน้าเดิมท้ายเดิม นะครับแต่คันนี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาถ้าอยากได้รถที่ติดเซ็นเซอร์มาแล้วไปคันนู้นครับปี 18 เจ้าของเดิมใส่เซ็นเซอร์มาให้แต่เบาะผ้าคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์แต่เป็นเบาะหนังอ้าวเลือกเอาเลยครับ 410,000 นะครับ rate ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 ทั้ง 3 คัน นะสเปคไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าน่าใช้กันทั้งคู่ นะครับใครอยากได้สเปคแบบไหนสภาพแบบไหนมาติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้เลยทั้ง 3 คันจัดฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% ทุกอาชีพออกได้หมดข้าราชการพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจเกษตรกรค้าขายเจ้าของธุรกิจมาเลยครับติดต่อหาผมได้เลยผมอยู่บริษัทเพชรยนต์นี่เองเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพอยู่ที่นี่มา4 ปีครับบริษัทเราเปิดมานานแล้วนะครับเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจมาตรฐานของตัวรถมีเต็มเปี่ยมเต็ม 100% ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนึกถึงผมได้เลยนะถ้าใครหารถมือ2เกรด A ผ่อนถูกๆราคาไม่แพงมาที่นี่ผมมีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยโอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ